สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำ eSIM นะครับผมสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจทำ eSIM นะครับอันนี้จะสามารถทำ eSIM ได้แต่ว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นซิมการ์ดเดิมได้นะครับผมนอกจากจะเข้าศูนย์อย่างเดียวฉะนั้นคนที่กำลังจะทำตามในคลิปนี้คือพิจารณาให้ดีนะครับว่าเราจะใช้เครื่องนี้ไปตลอดหรือเปล่าโอเคครับผมเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับผมเราจะเข้าแอป True ID นะครับผม True ID ตัวนี้ผมมีข้อมูลอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ในตัวนี้หรอกครับผมแต่ว่าเราจะมาหาข้อมูลหาเว็บกันหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมเข้าไปที่ True ID แล้วก็พิมพ์คำว่า eSIM มันจะมีลิงก์มาให้นะครับผมก็คือลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเรากดเข้าไปเลยครับผม พอกดเข้าไปแล้วครับกดยินยอมต่างๆแล้วมันจะเข้ามาใน True iService อีกทีหนึ่ง ตัวนี้เราก็พิมพ์คำว่า eSIM เข้าไปอีกหนึ่งทีหนึ่งนะครับ ผมมันจะมีคำว่าเปลี่ยนเป็น eSIM แล้วเราก็กดคลิกเลยจากนั้นเราก็มันจะมีข้อมูลของเรานะครับผมข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ว่าเรามีกี่เบอร์เราจะใช้เบอร์ไหนในการทำ eSIM อันนี้ผมเลือก เบอร์แรกนะครับที่ลงท้ายด้วย25จากนั้นนะครับผมมันจะให้กรอก OTP เราก็คือกรอก OTP ใส่ ตามที่เขาแจ้งมาเลยนะครับ กรอกเสร็จแล้วยืนยันจากนั้นเขาจะให้เราเลือกรุ่นยี่ห้อโทรศัพท์ ของผมจะเป็น Samsung นะครับ S20 Ultra ก็กดแล้วก็ถัดไป มันจะไปเร็วนิดนึงนะครับผมจากนั้นมันจะมีข้อมูลให้เราใส่ EID นะครับมันจะมี ขั้นตอนให้เราทำตามของเขานะครับผมก็คือเป็นข้อมูลประมาณนี้ ลองเข้าไปศึกษาดูกันได้ เราก็กดเข้าไปเลยครับผมตามขั้นตอนวิธีการเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลโทรศัพท์นะครับผมต่างๆ เราก็กดแล้วก็ Copy จากนั้นเข้ามาหน้าเดิมนะครับผมแล้วก็ เรามากด ขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนถัดไปมันจะอยู่ด้านล่างเป็นคำว่าดำเนินการต่อนะครับแล้วก็คลิก จากนั้นเราก็กดวางครับ กดวางปุ๊บ จากนั้นมันจะให้ใส่อีเมลแล้วก็เบอร์โทรเพื่อที่จะส่ง QR code ไปในอีเมลของเรานะครับ ก็กรอกข้อมูลอีเมลเสร็จแล้วก็เป็นเบอร์โทร แล้วก็กดถัดไป มันจะให้ยืนยันนะครับว่าเราจะต้องการเปิดเบอร์นี้เป็น eSIM หรือไม่ แล้วก็กดเลยครับ ขั้นตอนต่อไป มันจะให้เรายืนยันด้วย ใบหน้า ก็รอๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ่ายตามที่มีบอกตรงหน้าจอนะครับผม มันจะให้เราหันซ้ายหรือหันขวาหรือว่าทำหน้าตรง มันก็จะตรวจสอบ รูปลักษณ์ จากนั้น มันจะให้เราใช้บัตรประชาชนนะครับ อันนี้ผมกล้องหลังผมมันไม่ค่อยดีก็เลยหันมาใส่กล้องหน้านะครับ แล้วก็กดโอเค มันก็จะดำเนินการตรวจสอบบัตรของเราอีกทีหนึ่ง ถ้ามันผ่านมันก็จะขึ้นคำว่าผ่าน แล้วก็กดถัดไป มันจะแสดงข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดนะครับ ในบัตรประชาชนในฐานข้อมูลของเรา และมันจะมีให้กด ยอมรับต่างๆนานา อันนี้ผมไม่ยอมรับผมกดข้ามแล้วก็ยืนยันนะครับ ขั้นตอนถัดไปกดถัดไปเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็คือจะ ส่งข้อมูลไปที่อีเมลของเราแล้ว อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนมากมันจะอยู่ในถังขยะ อีเมลขยะเนี่ยนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมา มันจะเป็น ง่องแง่งง่องแง่งอย่างเงี้ยครับผม ให้เรากดตรงตัวนี้ครับผมลิงก์ด้านล่าง กดปุ๊บเข้าไป แล้วมันจะโชว์ขึ้นมานี่ครับผม ก่อนที่มันจะแสดง QR code มันจะให้เราใส่ วันเดือนปีเกิดของเราก่อน พอเราใส่เสร็จปุ๊บ มันก็จะโชว์ QR code ให้เรา หลังจากนั้นให้เราเอาโทรศัพท์ของเรานะครับ เข้าไปที่เมนู การเชื่อมต่อ ตั้งค่าแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นกดตัวจัดการซิม มันจะมีให้เพิ่ม eSIM อยู่นะครับ แล้วก็ มันจะให้สแกน QR code ก็ใช้ QR code ที่เราได้รับจากอีเมลนะครับ ใส่เข้าไปเลย จากนั้นกดเพิ่ม พวกซิมที่มีอยู่เดิมมันจะ คล้ายๆกับว่าจะไม่มีสัญญาณ สังเกตตรงด้านบน เห็นไหมครับ คล้ายๆกับว่าจะไม่มีสัญญาณเหมือนสัญญาณของซิมการ์ดถูกตัดไป อันนี้ผมใช้2ซิมนะครับ ซิมแรกคือซิมที่เราจะทำ eSIM คือตอนนี้ผมทำไปแล้ว มันขึ้นเป็นตัว R และตอนนี้มันก็คือไม่มีสัญญาณแล้ว ตอนนี้ผมเช็ค eSIM นะครับ eSIM ตอนนี้ใช้งานได้ แต่ว่าซิมที่2ของผมมันหายไป ผมจะย้ายซิม2มาใส่ซิม1จากนั้นช่องที่2มันจะว่าง ผมจะเอาซิมการ์ดมาใส่ ไม่ใช่ครับผม SD card มาใส่ ซิมที่2จะเป็นซิมอินเทอร์เน็ต แล้วก็ซิมแรกผมจะใช้ในการโทรโอเค ตอนนี้ SD card เข้าเรียบร้อย กดตกลง ซิม1ตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับ ให้เราเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็ไปเปิดซิม1ก่อนตอนนี้สังเกตว่าสัญญาณมาแล้วทั้ง2ซิม อินเทอร์เน็ตก็ใช้งานได้ปกติเหมือนซิมทั่วไปครับ แต่ว่า eSIM จะไม่สามารถถอดออกจากเครื่องได้ แล้วถ้าจะย้ายเครื่องก็คือจะใช้ในการโอน เครื่องหนึ่งสามารถรองรับได้5เบอร์ คือ 5 eSIM แต่มันจะไม่สามารถใช้พร้อมกันได้นะครับ มันจะใช้ได้แค่ทีละเบอร์ เนี่ยครับผมสามารถเพิ่มได้อีกครับ แต่อันนี้ผมใช้แค่ซิมเดียวก่อน ข้อมูลต่างๆ ซิมการ์ดอะไรทุกอย่าง ใช้งานได้ปกติครับผมเหมือนซิมการ์ดทั่วไป แต่แค่มันถอดออกจากเครื่องไม่ได้แค่นั้นเอง ข้อดีข้อเสียก็มีครับผมนี่ครับผมลองเช็คดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ ซิมขึ้น2ซิม เวลาเครื่องหายหรือ เราทำหาย คนที่เก็บไป ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเขาจะ ถอดซิมไม่ได้ เพราะว่าซิมมันฝังในตัวเครื่องแล้ว ถ้าเราต้องการเปลี่ยนจาก eSIM เป็นซิมการ์ดเหมือนเดิม เราต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวครับ ฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่าจะทำ eSIM ให้คิดดีๆนะครับว่าเครื่องตัวนี้เราจะใช้ตลอดไปหรือเปล่า โอเคครับผม ข้อมูลทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ